ไว้ แต่พูดถึงการเกิด ของโลกเราเนี่ยเราเกิดจากบิดามารดา เกิดจากพ่อจากแม่ ไม่มีใครปั้นเราขึ้นมา หากเป็นผู้ปั้นเราคือพ่อแม่นั่นแหละเป็นผู้ปั้นเราขึ้นมา นะส่วนการที่จะลงมาเกิด หรือการที่จะมาจุติในครรภ์นั้น นะสภาวะนั้น ทำไมคนเราถึงเกิดมาไม่เหมือนกัน นะ สติปัญญาก็ไม่เหมือนกันหากเป็นเพราะ DNA นะ อย่างคนฉลาดคนฉลาดแต่งงานกัน มีลูกออกมาทำไมลูกไม่ฉลาด อย่างคนโง่กับคนโง่แต่งงานกันทำไม ลูกออกมาลูกฉลาด แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับ DNA นะความสติปัญญานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ DNA นะ ไม่ นะถ้าจะพูดถึงความจริงแล้ว ไม่เลย ทำวิจัยดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อเรื่อง เราเอาผู้ฉลาดกับผู้ฉลาดมาแต่งงานกัน แล้วลูกออกมานะ มันจะฉลาดเหมือนพ่อกับแม่มันไหม ก็ไม่ นะ แต่ นะ แต่ อาจจะมีผลบ้าง นะเพราะอะไรถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ เขาเรียกว่าเรื่องของกรรม นะเรื่องของกรรม กรรมนำพา อำนาจแห่งกรรมนี้เที่ยงแท้ นะ ไม่เหมือนอำนาจ ของกฎหมายหรืออำนาจศาลใดๆอำนาจของกรรมนี้เที่ยงแท้ นะประหนึ่งอำนาจแห่งน้ำหนัก นะ ถ้าอยู่บนโลกวันนี้น้ำหนักอะไรมากกันนั่นนะของจริง นะ มันเที่ยงแท้ กรรมนี่ก็เช่นกัน คนบางคนเกิดอยู่ในตระกูลนี้มั่งมี นะแต่พิกลพิการ คนบางคนเกิดในตระกูลที่ยากจนแต่บริบูรณ์ครบ32ทำไมเป็นอย่างนั้น มันมีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้นแหละ มีเรื่องของกรรมเข้ามาเกี่ยวผูกพันถ้าจะพูดนะ เรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องที่ อจินไตยมาก นะท่านเข้าใจคำว่าอจินไตยไหมครับ มันสลับซับซ้อนมันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถพูด ได้เหมือน ถูกต้องเป๊ะๆเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องอจินไตย มันเยอะจนงงอ่ะ เรื่องของกรรม ที่นำมาเกิดแต่ที่เราเห็นแหละชัดๆแหละคืออะไรเราเกิดจากบิดามารดานั่นแหละ ผู้ที่ เป็นพ่อเป็นแม่ ของเรา ไม่มีใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่หรอกมั้ง อย่างผมเองเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ย พอยายบอกว่าเก็บผมมาจากถังขยะหรือเก็บผมมาจากกระบอกไม้ไผ่เนี่ยผมนี่ร้องไห้เลย ตอนผมเป็นเด็ก ผมว่ายายผมไม่รักผม ว่าเก็บผมมาจาก ถังขยะมั่ง เก็บผมมาจากกระบอกไม้ไผ่มั่ง นะ ผมนี่ร้องไห้เลย จริงผมไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่นะ <laughs> ผมเกิดจากครรภ์ นะ นั่นคือความเป็นจริง นี่คือการเกิดของร่างกายครับ เนี่ยการเกิดของร่างกาย มีเหตุปัจจัยในการเกิดเช่นกันร่างกายนี้ หากพูดถึงการเกิดของสภาวะจิตใจ ท่านต้องพูดถึงการเกิดของความ ของอารมณ์ ของตัณหา ความพอใจ ความไม่พอใจความสุขความทุกข์ การเกิดของทุกข์